สวัสดีเช้าวันที่ 5 ของการวิ่งงานปิดหนี้ยอด 162,968 บาทนะครับ วันนี้นะครับผมตื่นมาแต่งตัวตั้งแต่ 8 โมง 10 นาที อาจจะสายนิดนึงนะครับ เพราะช่วงนี้ร่างกายอ่อนเพลียครับ
โอเคค่าข้าวเช้า60นะครับวันนี้มากินข้าวก่อนนะเดี๋ยวมันจะไม่มีเวลากินข้าวโอเคเดี๋ยวไปรับแฟนก่อนนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้จะได้เปิดระบบวิ่งงานเนาะตอนนี้ก็ 9:37แล้วโอเคพร้อมแล้วก็ไป
โอเคครับหลังจากที่เราไปกินข้าวมาแล้วครับเราจะทำการเปิดระบบวิ่งงานนะฮะนี่ตอนนี้ 9:55 นะ เดี๋ยวผมสแกนหน้าเปิดระบบก่อนนะครับก็เมื่อวานพี่ชาวีเล่นเราแล้วนะครับโอ้โหวิ่งไปซะ72งานแหม่สุดจริงๆพี่ชาวีนะครับแหมใส่ชุดพี่ชาวีแล้วมันกระปี้กระเป๋ามันดีดซะเหลือเกิน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราสแกนหน้าก่อนครับพร้อมแล้วก็ไป สแกนหน้าเรียบร้อยครับเปิดระบบ ปึ้งเรียบร้อยลุย 10:04 นะครับแวะซื้อกาแฟร้านจัดเป็นจำนวนมากนะครับนี่ โอเค Black Forest 60 บาท 10:07 ได้งานตัวที่ 1 ตัวที่ 2 พร้อมแล้วก็ไป 10:55 ได้งานตัวที่ 3 ตัวที่ 4 พร้อมแล้วก็ไป 11:18 ได้งานตัวที่ 5 6 7 พร้อมแล้วก็ไป 11:41 ได้งานตัวที่ 8 ตัวที่ 9 นะครับพร้อมแล้วก็ไป 11:50 นาทีนะครับระหว่างนั่งรองานก็มีงานเด้งเพิ่มเข้ามาอีก1ตัวเป็น 10 งานนะครับพร้อมแล้วก็ไป เที่ยง 12 นาทีได้งานตัวที่ 11 12 พร้อมแล้วก็ไป เที่ยง 22 นะครับมารอออเดอร์ก็เลยซื้อนมโปรตีนแล้วก็น้ำเกลือแร่นะครับ85 บาทนะครับพร้อมแล้วก็ไป เที่ยง 44 ได้งานตัวที่ 13 14 พร้อมแล้วก็ไป 13:06 นาทีได้งานตัวที่ 15 16 พร้อมแล้วก็ไป บ่ายโมง 30 ได้งานตัวที่ 17 พร้อมแล้วก็ไป 13:41 ได้งานตัวที่ 18 19 พร้อมแล้วก็ไป บ่ายโมง 44 นะครับระหว่างขี่รถมาก็มีงานเด้งเข้ามาเพิ่มอีก1ตัวเป็น 20 งานนะครับพร้อมแล้วก็ไป 42 นาทีนะครับได้งานตัวที่ 21 แล้วนะครับออเดอร์ใกล้บ้านเดี๋ยวกลับไปสลับแบตที่บ้านพอดีพร้อมแล้วก็ไป 14:19 นาทีเปลี่ยนสลับแบตครั้งที่ 1 เสร็จเรียบร้อยพร้อมแล้วก็ไป 15:22 ได้งานตัวที่ 22 23 พร้อมแล้วก็ไป 15:45 ได้งานตัวที่ 24 พร้อมแล้วก็ไป 15:59 ได้งานตัวที่ 25 แล้วนะครับพร้อมแล้วก็ไป 16:19 ได้งานที่ 26 27 พร้อมแล้วก็ไป 16:25 ได้งานเพิ่มมาอีก1ตัวเป็น 28 งานพร้อมแล้วก็ไป ลูกค้าออเดอร์ KFC ให้เป๊ปซี่มากินขอบคุณครับ 17:07 นาทีนะครับมาสลับแบตรอบที่ 2 ของวันนะครับพร้อมแล้วก็ไป 17:26 ได้งานตัวที่ 29 30 31 พร้อมแล้วก็ไป 17:59 ได้งานตัวที่32พร้อมแล้วก็ไป 18:20 ได้งานตัวที่33พร้อมแล้วก็ไป 18:35 ได้งานตัวที่34พร้อมแล้วก็ไป โอเคครับตอนนี้ผมได้แบท2นะครับเป็น35งานนะครับแต่ว่าฝนตกนะนี่18:44ฝนตกนะก็เลยเดี๋ยวจอดใส่เสื้อกันฝนก่อนนะครับพร้อมแล้วก็ไป 19:13 นาทีนะครับได้งานตัวที่36 37ฝนตกเริ่มแรงนะครับตอนนี้พร้อมแล้วก็ไป อุ้ย 19:47 ได้งานตัวที่38 39 40นะครับตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยพร้อมแล้วก็ไป น้ำท่วมพระเจ้าโอ้โห ซอยสดใสน้ำท่วม ได้กูขี่เรืออยู่ปะเนี่ย ไปเจอพัทยาไปเจอบางแสนอีกโอ้โหตายแล้ว 20:37 นะครับผมน่าจะได้งานตัวที่32แล้วนะแต่ผมจำไม่ได้โอเคพร้อมแล้วก็ไปโอเคครับตอนนี้นะครับ 5:54 นะครับเมื่อกี้งานที่52เนาะลูกค้าให้ทิปมา50 บาทนะครับเพราะว่าลูกค้าบอกว่าฝนตกเนาะขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับทิป50 บาทนะครับเราตอนนี้เราได้งานตัวที่43 44 45นะครับเกินมา1งานนะครับวันนี้ผมวิ่งแค่44งานเนาะโอเคพร้อมแล้วก็ไป 3:08 นาทีนะครับผมโดนยกงานไป1ตัวนะตอนนี้ก็เหลือตัวที่43 44นะครับพร้อมแล้วก็ไป โอเคครับตอนนี้ 3:33 นะครับผมวิ่งงาน นับงานพลาดนะครับ1ตัวนะครับเดี๋ยวเราเปิดวิ่งงานอีกตัวหนึ่งนะครับพร้อมแล้วก็ไป โอเคครับตอนนี้ 3:55 นะครับผมปิดระบบเรียบร้อยแล้วนะครับครบ44งานเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมกลับไปสรุปที่บ้านนะครับว่าวิ่งไปเท่าไหร่ค่าไฟเท่าไหร่นะครับแล้วก็ค่ากินค่าอยู่ค่าอะไรต่างๆนานาเท่าไหร่นะครับโอเคไว้เจอกันที่บ้านครับพร้อมแล้วก็ไป โอเคครับตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผมวิ่งงานไปทั้งหมดนะครับ44งานนะครับเป็นยอด 1,110 บาทนะครับแล้วก็มีลูกค้าให้ทิปในระบบ24บาทนะครับแล้วก็มีโอนมาให้ทิปอีก50นะครับรวมเป็น 1,100 เอ้ยไม่ใช่นะครับ <laughs> รวมเป็น 1,084 บาทนะครับโอ้โหถือว่าเยอะเอาเรื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้ค่าไฟตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ39หน่วยแล้วนะครับ คิดเป็นเงินอยู่ที่
166 บาท 8 สตางค์ ไม่รวมภาษี
และส่วนค่ากินนะครับ ผมกินตอนเช้านะครับกินเป็นกาแฟร้านจันเป็นจำนวนมากนะครับ60 บาทนะครับแล้วก็มีข้าวร้านเจ๊จุ๋มนะครับ60 บาทนะครับแล้วก็มีค่าของค่าอาหารเซเว่นนะครับ80 กว่าบาทนะครับนี่เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับผมก็จำราคาไม่ได้เนาะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการวิ่งงานปลดหนี้วันที่5นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเซฟวิดีโอนี้ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไงก็ขอกำลังใจนะครับด้วยการคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครั ไป นอน